ทริปนี้ผมจะพาทุกคนไปที่เกาะสีชังนะครับ เกาะนี้มีมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่งที่ผมไปแล้วรู้สึกว่าการได้ไปครั้งนี้มันคุ้มค่าจริงๆครับ ซึ่งการเดินทางของผมนั้นเริ่มต้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็เป็นการเดินทางด้วยการแบกเป้เที่ยว ด้วยการขึ้นเครื่องบินไปลงที่สุวรรณภูมิ แล้วต่อรถทัวร์ไปที่ศรีราชา จากนั้นก็นั่งรถตุ๊กๆไปที่เกาะลอย เพื่อซื้อตั๋วเรือไปที่เกาะสีชังนะครับ ซึ่งการเดินทางก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนั่นเอง สำหรับใครที่อยากจะลองท่องเที่ยวแบบผม ก็ขอให้ดูคลิปให้จบนะครับ ซึ่งมีหลาย อี พี เลยแหละ หรือไม่ก็สามารถติดตามได้จากทาง YouTube นะครับ จะลงคลิปเต็มให้อีกทีหนึ่ง ซึ่งใครอยากไปเกาะสีชังนะครับ ไม่น่าพลาดคลิปของผมนะครับ
ทริปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปที่เกาะสีชังนะครับ ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้นะครับ เราจะทำการบินไปนะครับ ซึ่งผมได้จองตั๋วไว้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาเดินทางไปที่สนามบินเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเดินทางสู่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ
ซึ่งถ้าใครคิดจะเอารถมาจอดที่สนามบินนะครับ ถ้าเป็นรถยนต์ก็จะจอดอยู่ที่ประมาณ สองร้อย บาทต่อคืนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยจอดฟรีนะครับ ซึ่งสามารถเอามาจอดได้ที่อาคารจอดรถ สิบ ชั้นนะครับ มอเตอร์ไซค์จะจอดด้านหน้านะ ส่วนรถยนต์ด้านในนะครับ จากนั้นเราก็นั่งรถกอล์ฟนะครับ ไปที่อาคารผู้โดยสารได้เลยนะครับ
เป็นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเวียดเจ็ตแอร์ตรงนี้นะครับ ไปเช็คอินก่อนนะครับ ไปสุวรรณภูมินะ
สำหรับการบินในครั้งนี้นะครับ พวกเราใช้สายการบินเวียดเจ็ตแอร์นะ ซึ่งเราเดินทางประมาณ แปดโมงเช้านะครับ การเดินทางในครั้งนี้นะครับ เราจะไปลงที่สุวรรณภูมินะ
นะครับทุกคน ผมโดนปลดของนะ แทบจะหมดตัวนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปที่ gate กันครับ ก็แต่งตัวน่าจะเสร็จแล้ว
หลังจากตรวจสัมภาระเรียบร้อยแล้วนะครับ พวกเราก็พากันเดินขึ้นเครื่องกันแล้วล่ะครับ ซึ่งถ้าใครใช้บริการการบินครั้งแรกๆนะครับ ก็ขอให้เผื่อเวลามาสนามบินก่อน สอง ชั่วโมงนะ เพราะว่าการตรวจเยอะมากเลยนะครับ
ตอนนี้นะครับเราถึงที่สุวรรณภูมิแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปประตูแปดนะ ชั้นหนึ่งนะครับ ก็ไปหาตั๋วบขสนะครับ เพื่อที่จะไปศรีราชาต่อนะครับ
หลังจากพวกเรามาถึงนะ พวกเราก็เดินทางออกมาด้านนอกนะครับ ตรงประตูแปด แล้วก็ไปขึ้นรถของบัสเทอร์มินอลนะ
คือตอนนี้นะครับ เรากำลังนั่งบัสเทอร์มินอลไปลงที่จุดรวมรถบัสนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วไปศรีราชาที่นู่นนะครับ นี่เราก็ถึงที่ท่ารถนะครับสุวรรณภูมินะครับ เราจะมาหาตั๋วไปศรีราชากันนะครับ
ตอนนี้นะครับผมก็กำลังซื้อตั๋วไปที่ศรีราชานะ ซึ่งหลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับ ไปซื้อตั๋วลงพัทยาแล้วก็นั่งรถกลับมาศรีราชานะครับ มันเสียเวลามากเลยนะทุกคน ก็ใช้เวลาไม่นาน รถของเราก็มาถึงแล้วล่ะครับ เราก็ทำการขึ้นเพื่อเดินทางไปที่ศรีราชากันเลยครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับ ว่ารถศรีราชาเนี่ยร้อนมากเลยนะครับ บางทีอาจจะทนไม่ไหวได้ด้วยซ้ำ แนะนำนะครับ พกพัดลมตัวเล็กไปด้วยนะครับ เพราะไม่งั้นหลายคนอาจจะเป็นลมได้นะครับ นั่งมาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ เราก็ถึงที่ศรีราชานะ จุดที่เราลงนะครับคือหน้าโรบินสันนะ
ถ้าท่าเรือเท่าไหร่ครับ
แปดสิบบาท
ใช่ครับ ใช่เรานั่งตุ๊กๆจากตรงจุดที่ อ่าเขาจอดให้เราลงนะครับ ก็นั่งตรงนี้ต่อไปนะครับแปดสิบบาทนะครับ
ใช้เวลาราวๆสิบนาทีนะครับ พวกเราก็มาถึงท่าเรือเกาะลอยกันแล้วนะ หลังจากนั้นนะครับ ก็เดินไปซื้อตั๋วตรงหน้าตู้ได้เลยนะครับ สำหรับค่าตั๋วที่เราจะเดินทางข้ามเกาะนะครับ เขาคิดหัวละหกสิบบาทนะ แล้วก็รอบรถเนี่ยจะออกเป็นรายชั่วโมงนะครับ ซึ่งผมก็ได้ซื้อมาสามใบ เพื่อเตรียมตัวที่จะไปเกาะสีชังนะครับ หลังจากนั้นผมก็เดินไปรอที่ศาลเจ้าฝั่งตรงข้ามกับท่าเรือนะครับ ซึ่งที่นี่ก็น่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าแวะอีกที่หนึ่งเลยทีเดียว เดี๋ยวเราลองเดินไปดูกันครับว่าที่นี่มันจะมีอะไรบ้างครับ
เขาบอกว่าพายุมันมาแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวน่าจะได้เที่ยวแบบสนุกสนุกนะครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงสิบหกนะครับ ก็ถือว่ายังเช้าอยู่นะ เดี๋ยวไปถึงเกาะก็ประมาณบ่ายสองนิดๆนะครับ ก็น่าจะประมาณประมาณนี้ นะ เป็นวัด เป็นวัดจีนนะครับ มันออกจีนๆนะ แต่ว่ามีพระพิฆเนศด้วยนะทุกคน สูงมาแต่เจ้าที่ เนี่ยพระพิฆเนศนะครับ อย่างนี้ฮะอย่างนี้อ่ะอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็น อ่าสไตล์จีนด้วย แล้วก็เป็นอ่าออกไปทางอินเดียด้วยนะครับ
จุดที่ผมยืนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเกาะเล็กๆนะ เป็นบริเวณของวัดเกาะลอยนะครับ ซึ่งจะมีศาลเจ้าต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ศาลเจ้าเจ้าแม่กวนอิม ศาลเจ้าหวังต้า หรือว่าศาลเจ้าพระพิฆเนศนะครับ จริงๆไม่น่าเรียกศาลเจ้านะ น่าจะเรียกศาลพระพิฆเนศมากกว่านะครับ หลังจากที่พวกเรานั่งพักกันอยู่สักพักนะครับ เรือของเราก็ได้มากันแล้วนะ
ที่นี่ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบกิมมิคกิมมิคเล็กๆนะ แต่เดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อนะครับไปที่เกาะสีชังนะครับ ผมก็ขึ้นเรือโดยประมาณก็ประมาณบ่ายสองนะ เหลือประมาณยี่สิบนาทีให้ไปรอที่เรือนะครับ
ตอนนี้พวกเราก็กำลังขึ้นเรือนะครับ เรือของเรานะครับมีสองชั้นนะ ถ้าจะให้ไม่เมาเรือเนี่ย มีคนแนะนำมานะครับว่าต้องนั่งข้างบน แต่ถ้าใครอยากจะลองเมาเรือนะครับ แนะนำนั่งข้างล่างได้เลยนะ หลังจากพนักงานตรวจตั๋ว คนขึ้นครบแล้ว เรือก็ได้ออกเดินทางไปสู่เกาะสีชังนะครับ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที ก็ถึงแล้วล่ะครับ สำหรับทริปนี้นะครับ พวกเราพักที่รวยบาร์รีสอร์ทนะ ที่นี่มีรถบริการรับถึงท่าเรือเลยนะครับ
คือตอนนี้นะครับก็ถึงที่ฝั่งแล้วนะ เดี๋ยวเราไปที่พักกันนะครับ มีรถมารับเรียบร้อย ครับ คันนี้นะครับ จะเหมาลำหรือเปล่านะ สงสัยจะเหมาลำนะครับ มาแล้วคันนี้ครับ คันนี้ครับ นี่นะฮะ อันนี้มอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เขาปล่อยให้เช่านะ ก็ถ้าใครมาก็ดูดูเองนะครับ อันนี้เราขึ้นรถคันนี้นะฮะรวยบาร์นะครับ พักที่นี่ก็สะดวกสบายอย่างหนึ่งนะครับ ก็ ไปได้เลยครับ พักที่นี่ก็สะดวกสบายอย่างนะครับ มีรถมารับถึงที่พัก แล้วก็ สำหรับที่พักนะครับ เขาจะมี เอ่อ รถรับส่งให้นะครับ แล้วก็มีรถเช่าที่ที่พักเลยนะครับ ยังไม่พอตกหมึกข้างหลัง ที่พักได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายครับ ใครที่พักที่นี่ก็ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงครับ แล้วผมจองห้องไหนไว้นะ นะครับ ก็จะเป็นโซนที่เขาเช่ามอเตอร์ไซค์นะ ถ้าใครมาไม่มีที่พักมารับนะครับ ก็เช่าตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ขี่รถไปที่พักได้เลยนะครับ วันละสามร้อยบาทนะ ครับ โอ้ทางเข้าลึกเหมือนกันนะฮะ
มาถึงตรงนี้นะครับ ผมก็มาล็อกเอากุญแจห้องนะ ซึ่งผมก็ต้องชำระค่าห้องอีกครึ่งหนึ่งนะครับ สำหรับค่าห้องที่นี่นะครับ ก็ตกอยู่ พันห้าร้อย บาทนะ
เรานี่จองเป็นห้องติดทะเล ไม่รู้วิวทะเลห้องไหน น่าจะห้องนี้ครับ สิบเจ็ด นะ จะมีอะไรบ้างนะครับ ผมถอดรองเท้าก่อนนะ อ๋อ เขาบอกว่าเสริมหนึ่ง เสริมหนึ่งน่าจะนอนด้วยกันแหละ หรือเขามาเสริมให้ทีหลังไม่รู้นะ ห้องก็จะประมาณนี้นะครับ เขาเปิดแอร์ฉ่ำๆให้เลยนะ นะทุกคน แล้วก็มีพัดลมเปิดระบายอากาศให้เลยนะครับ นี่ห้องวิวทะเลครับทุกคน เฮ้ยวิวทะเลจริงๆ วิวทะเลจริงๆนะเนี่ยตัว เดี๋ยวเขาอาจจะเสริมให้ทีหลังมั้งเขา เพราะว่าอันนี้ผ้าเช็ดตัวมีสองอัน เดี๋ยวรอดูอีกทีนะครับ เรามาดูตู้เย็นมีอะไรบ้างนะ ตู้เย็นโล่งมีน้ำสองขวดนะครับ แล้วก็มีแชมพูให้นะครับ มีชู่ให้ ดูห้องน้ำนะครับ ว้าว ห้องน้ำผมว่ากว้างอยู่นะ ห้องน้ำกว้างอยู่นะครับ แล้วก็ ฝักบัวไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ ก็ตามรีวิวเลยนะครับ
สำหรับห้องนี้นะครับ ปกติเขาพักกันสองคนนะ พวกเราก็เสริมอีกหนึ่งเตียงนะครับ ให้ลูกชายนอน ซึ่งที่นอนเขาก็จะเอามาให้นะครับ แล้วก็เราปูเองนะ
นี่นะครับที่พักของเรานะครับ ก็เป็นเตียงสีแดงนะ แล้วก็เตียงเสริมเนี่ยเราเสริมเองนะครับ ก็อีกสามร้อยนะ พร้อมอาหารเช้านะครับ ก็นอนประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเลยนะ ที่พักที่นี่ถือว่าวิวสวยมากนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็ได้มอเตอร์ไซค์แล้วนะ นี่เราเช่ากับที่พักเลยนะครับ ก็ ง่ายนะ เราไม่ต้องไปหาเลย คันไหน คันนี้เหรอ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันครับ
และตอนนี้พวกเราสามคนก็กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ของที่พักไปเที่ยวภายในเกาะสีชังนะครับ ซึ่งเราจะไปที่ถ้ำทะลุที่นี่นะครับ ถ้าใครมาเกาะสีชังนะ ไม่น่าพลาดนะครับ ถือเป็นกิมมิคของเกาะกันเลยทีเดียว ซึ่งใช้เวลาเดินทางโดยประมาณนะครับ สิบห้า นาทีก็ถึงที่นี่แล้วล่ะครับ
ตรงนี้นะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวต้องมานะครับ ก็เป็นอ่าอีกไฮไลท์ของเกาะสีชังนะ โอ้ยตรงนี้นะฮะเขาก็ มาดูวิวกันนะครับ ก็จะมีจุดถ่ายรูปด้วยนะ ถือว่าเป็นจุดถ่ายรูปที่เป็นไฮไลท์นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างล่างนะว่า เขาทะลุเนี่ยข้างล่างมันจะเป็นไงนะเขาต่อคิวกันเยอะ ก็จุดนี้นะฮะ อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ที่เดินลงไปนะครับ แต่วันนี้นะครับก็ ไม่มีแดดนะ มีแต่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
อ่า ขอหน่อยครับ
ตรงนี้นะฮะจุดทางลงนะครับถ้ำทะลุ ก็เราต้องเดินลงไปก่อนนะครับ เราก็จะมาเจอถ้ำทะลุที่ คนต่อคิวกันเยอะๆนะ ตอนนี้เราก็เดินลงมาตรงถ้ำด้านในนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยจะมี พระพุทธรูปนะ ที่เราจะต้องมาถ่ายรูป แล้วก็มากราบไหว้นะครับ อยู่ด้านซ้ายมือนะฮะ อาจจะมืดหน่อยนะ
สำหรับถ้ำทะลุนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปหนึ่งองค์นะครับ ที่เอามาสักการะได้ ซึ่งที่นี่นะครับ ก็เป็นแหล่งธรรมชาติอย่างหนึ่งที่สวยกันเลยทีเดียว ถ้ำทะลุตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นถ้ำแยกนะ ซึ่งข้างบนเนี่ยก็จะไม่มีถ้ำนะครับ จะเป็นแค่ช่องเขาอย่างเดียว ซึ่งนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบมาถ่ายรูปกันตรงนี้ ซึ่งมันจะเห็นวิวทะเล แล้วก็เห็นภูเขาด้านข้าง ซึ่งมันเป็นกิมมิคของเกาะสีชังเลยนะ ที่นี่ให้กลิ่นอายของความเป็นธรรมชาติสูงมากครับ เพราะว่าเป็นเกาะที่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ดูดูไปมันก็เหมือนการคัดคนนั่นแหละครับ เพราะว่าการที่เรามาเที่ยวเกาะเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าแถวๆนี้เขาก็จะไปที่เกาะล้านกัน ร้านค้ารีสอร์ทก็จะเยอะหน่อย แต่เกาะสีชังไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ มันก็มีอยู่เหมือนกัน แต่มันไม่ได้มีเยอะ ทำให้เรามาท่องเที่ยวได้สัมผัสธรรมชาติมากขึ้น แล้วคนที่นี่ก็ใจดีมากเลยนะครับ ถ้าใครอยากมาลองก็สามารถมาได้นะครับ เกาะสีชัง
หลังจากที่เรา ไปถ้ำทะลุเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันนะครับ ที่หาดถ้ำพังนะครับ กิจกรรมวันนี้น่าจะไม่มีอะไรนะ เพราะว่าเรามาก็เย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเล่นน้ำกันดีกว่าครับ ไป เขาให้เล่นน้ำนะครับ แต่จริงๆจุดอื่นก็ไม่ได้ห้ามนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นพวกก้อนหินมากกว่า ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หาดถ้ำพังนะที่นี่เขาเล่นน้ำกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพวกเราจะลงไปข้างล่างนะครับเพื่อไปเล่นน้ำ
สำหรับหาดถ้ำพังนะครับ เป็นสถานที่เล่นน้ำสถานที่หนึ่งของเกาะสีชังนะ เพราะปกติแล้วเนี่ยใครที่มาเกาะสีชังจะไม่ค่อยมีหาดเล่นกัน แต่ที่นี่นะครับเปิดหาดสาธารณะนะ แล้วก็มีที่พักด้วย ส่วนที่พักเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจองยังไง แต่ว่าที่นี่มีห้องน้ำสะอาด แล้วก็มีร้านกาแฟให้นั่งกินได้ด้วยนะครับ และหลังจากที่ผมมาถึงที่หาด ก็ขอลองเล่นน้ำหน่อยละกัน เพราะว่าตั้งใจจะมาทะเลเล่นน้ำทะเลนั่นแหละครับ แต่ปกติในฝันของผมก็คือน้ำทะเลสีฟ้า แต่ตอนนี้ที่เรามาก็เป็นหน้ามรสุมนั่นแหละ น้ำทะเลก็เลยกลายเป็นสีเขียว แต่ถึงจะเป็นสีเขียวนะครับ มันก็ยังพอใสอยู่บ้าง และผมกับน้องโชติก็เล่นน้ำกันอยู่สองคน เพราะคุณไมค์ไม่ยอมลงมาเล่นกับเราสักที ผมกับน้องโชติก็ไม่รอคุณไมค์แล้วล่ะครับ ปล่อยให้เขานั่งชมวิวกันไป ผมเล่นสักพักหนึ่งรองเท้าก็หลุดจากเท้า เอาซะเกือบงมหาไม่เจอกันเลยครับ ผมก็เลยคิดวิธีใหม่ในการเก็บรองเท้าแบบใหม่ เพราะว่าการที่เราถอดไว้ที่หาดบางทีอาจจะลืมที่ได้นะครับ ผมก็เลยไว้ที่แขนกันเลย เอาละครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เรามาดูใต้น้ำกันดีกว่าครับ ว่าด้านใต้น้ำเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เพราะว่าการที่ผมใส่รองเท้าเดินลงมาเนี่ยมันต้องมีเหตุผลแน่นอน นั่นไงล่ะครับ ก้อนหินเยอะแยะเลย
ระหว่างทางเดินกลับนะครับ ก็จะมีสาวๆใส่บิกินี่นะ บางทีก็เจอดีๆบ้างนะครับ แล้วก็จุดถ่ายรูปนะครับด้านหน้านี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปที่เขาบอกอันตรายนะครับ แต่ว่าเป็นจุดถ่ายรูปที่สวยมากนะครับ และนี่นะครับก็คือจุดถ่ายรูปที่ ทุกคนมาถ่ายเมื่อเช้านะครับ แต่ว่าตอนนี้มันว่างนะ ลองดูกันครับ ข้างล่างนี้ก็แบบว่า เป็นวิวธรรมชาติที่เป็น กระทบหินนะครับ คลื่นทะเลตรงนี้ถ้าแรงๆเนี่ยก็ อาจจะอันตรายก็ได้นะครับ แต่ว่าก็เดินไปถ่ายรูปได้นะครับ
ก่อนกลับผมก็ขอถ่ายรูปไว้สักสองสามรูปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปอาบน้ำแล้วก็ไปกินข้าวกัน
ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะไปที่ร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปร้านไหนเรามาดูกันนะครับ
สำหรับร้านอาหารที่พวกเราจะไปนะครับ ก็จะเป็นร้านระเบียงทะเลนะ จริงๆร้านนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นร้านดังของสีชังเลยนะครับ ที่นี่ไปง่ายนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปไม่ถึงห้านาทีก็ถึงแล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครมาเกาะสีชังเนี่ย ผมแนะนำให้ลองเลยนะร้านนี้
ระเบียงทะเล เดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปดูนะครับ รู้สึกว่า มันจะน่ากินนะครับร้านนี้ติดทะเลโต๊ะติดริมเลนะครับ อ่ะตรงนี้ วิวแบบว่า แล้วได้ใจเลย แต่ฝนนะครับ ไม่เป็นไรนะไม่น่าตกหรอกถ้าตกย้ายให้ผมให้พี่ด้วยนะ โอเค
ผมว่าบรรยากาศที่นี่นะครับ ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากมาทะเลแล้วก็นั่งกินข้าวข้างทะเลนะ โดยในเมนูที่ผมสั่งนะครับ ก็จะมีหมึกน้ำดำ หอยนางรม ต้มยำทะเล ส้มตำ แล้วก็กุ้งคั่วพริกเกลือนะครับ ซึ่งอาหารที่นี่นะครับรสจัดเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับที่ผมชิมนะครับ จานแรกจะเป็นหมึกน้ำดำนะ ตอนนี้ก็ต้องขออนุญาตพากย์แล้วนะครับ เพราะว่าเสียงเพลงในร้านเนี่ยอาจจะเข้าลิขสิทธิ์ได้นะ สำหรับหมึกน้ำดำนะครับ หน้าตาสวนทางกับรสชาติจริงๆ เพราะว่ารสชาติเนี่ยอร่อยจัดจ้านใช้ได้เลยนะครับ ส่วนหน้าตาน่ะหรอไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่เลย ต่อมานะครับก็จะเป็นส้มตำปูม้า ซึ่งตอนนี้ที่เรากำลังชิมนะครับ ก็จะเป็นส้มตำปูปลาร้านะครับ รสชาติก็กลมกล่อมนะครับ รู้สึกว่าจะคล้ายๆที่ผมไปกินที่ระยองนะเมื่อสมัยก่อน รสชาติที่คุ้นเคยจริงๆ ส่วนปูม้าก็หวานเจี๊ยบเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น กุ้งคั่วพริกเกลือนะครับ เมนูนี้นะครับไอตัวที่ราดๆอยู่เนี่ยครับ สามารถเอาคลุกกับข้าวกินได้เลยนะ อร่อยมากเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมก็ขอกินกุ้งเต็มปากเต็มคำสักตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งบอกตามตรงนะครับ เป็น signature ที่ผมรู้สึกว่าถ้ามาเกาะสีชังหรือมาทะเลเนี่ย ผมจะสั่งเมนูนี้เป็นอันดับแรกเลยนะครับ เมนูต่อไปนะครับ ก็จะเป็นต้มยำทะเลรวมนะ ซึ่งตอนนี้นะครับ คุณไมค์กำลังตักให้ผมนะ ต้มยำทะเลรวมรู้สึกว่าน้ำข้นมากเลยนะครับ ส่วนตอนที่ผมชิมเนี่ย ผมจะเป็นชิมตรงปลาหมึกก่อนนะ ซึ่งอยากจะรู้เหมือนกันนะครับ ว่าปลาหมึกที่นี่เด้งแค่ไหนนะ
อืม ดีอะระเบียงวิวทุกคน ดูวิวข้างหลังผม
หลังจากนั้นนะครับ ผมกับคุณไม้แล้วก็น้องโชตินะครับ ก็กินข้าวกันอยู่นานเลยนะครับ บวกกับวิวข้างหลังนะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนที่ดีเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปตกหมึกกันนะครับ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ ไปดูกันครับ ตอนนี้มันก็มืดๆหน่อยนะครับ ก็จะมีไฟดวงนี้นะ ก็มาลองดูนะครับว่า เราจะตกได้ไหมนะ ก็เดินลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็มีเหยื่อแค่ชุดเดียวนะ ถ้าตีติด ตีติดหินเนี่ย ผมก็ น่าจะต้องพอนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ
สำหรับการตกหมึกในคืนนั้นนะครับ ผมก็ตกหมึกครั้งแรกเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าปลาหมึกเนี่ยมันกินแบบไหน เหยื่อที่เราใช้นะครับ เขาเรียกว่าโยนะ ซึ่งผมก็ได้ซื้อโยกุ้งมาตัวหนึ่ง ซึ่งผมตกอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงได้ครับ ก็ยังไม่ได้ปลาหมึกนะ แถมเหยื่อยังติดหินอีก ทำให้คืนนั้นต้องเลิกล้มความตั้งใจเลยล่ะครับ แต่ก็ถือเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งว่าเราเคยตกหมึกแล้วนะ
ตอนนี้ครับทุกคนก็เช้าแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า นะ ก็เมื่อคืนผมมาตกหมึกตรงนี้นะครับ นี่ฮะทุกคน แล้วก็มันติดหินนะครับ ติดหินข้างล่าง โอ้โห ตอนแรกว่าจะลงไปเก็บ เพราะว่าน้ำมันลงเนาะ สรุปว่าเป็นไอหินที่แบบว่าติด อะไรนะ ไอเปลือกหอย หอยแครงอ่ะ อันนี้มันคมมากเลยครับ ถ้าใครลงไปเนี่ย ผมว่าไม่น่ารอดได้แผลแน่นอน ฉะนั้นช่างมันนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อน แต่เรามาดูบรรยากาศด้านหน้าของรวยบาร์นะครับ ตอนเช้าๆกันนะครับ สำหรับรวยบาร์นะครับ บรรยากาศช่วงเช้า ผมว่าสำหรับคนที่อยากมาพักผ่อนนะ ถือว่าเป็นสถานที่ที่ต้องเลือกเลยล่ะ เพราะว่าที่นี่นอกจากมีการตกหมึกตอนกลางคืน ตอนเช้าก็ตกได้นะ แต่ว่าคนไม่ค่อยตื่นกันละครับ ผมก็แค่เดินเล่นแล้วก็มาดูว่าเหยื่อผมตกตรงไหนแล้วเก็บได้ไหม ส่วนตอนนี้ก็ให้ทุกคนมาดูบรรยากาศรอบๆของรวยบาร์กันดีกว่าครับ ว่าที่พักที่นี่น่ามานอนพักแค่ไหน ถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อที่พักแล้วก็มาพักแบบผมได้นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ส่วนตอนนี้ก็มาถึงเวลาอาหารเช้ากันแล้วล่ะครับ ที่รวยบาร์เสิร์ฟชากาแฟด้วยนะ แล้วก็มีอาหาร breakfast ให้คนละหนึ่งจานนะ ตามจำนวนคนที่เช็คอินนะครับ ส่วนเตียงเสริมก็สามารถที่จะมากินอาหารเช้าได้เหมือนกันนะ ส่วนหน้าตาอาหารก็อย่างที่เห็นแล้วครับ ดูน่ากินมากๆเลย ส่วนตัวผมเหรอครับ แค่นี้ไม่อิ่มหรอกครับ เดี๋ยวผมก็ไปหาข้างหน้ากันอีก เพราะว่าช่วงเช้า ผมกับคุณไมค์แล้วก็น้องโชติวางแผนกันจะไปเที่ยวกันครึ่งวัน แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นไปตามแผนหรือเปล่า เพราะตอนนี้เหมือนฝนกำลังตั้งเค้าเหมือนจะตกเลยล่ะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ไปที่ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะ ที่นี่นะครับไม่มาไม่ได้เลยนะครับ ใครที่มาเกาะสีชัง ผมคิดว่าน่าจะมาแวะที่นี่เป็นที่แรกด้วยซ้ำนะฮะ นี่ครับเราก็ถึงที่ วัดเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับ ก็ข้างหลังผมเลยนะฮะตรงนี้ก็จะมีศาลเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสักการะกันดีกว่าครับ ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับ ก็จะเป็นศาลเจ้าสไตล์จีนนะ ผมขอเรียกว่าวัดจีนแล้วกันนะครับ เพราะที่นี่ผมไม่เห็นพระพุทธรูปไทยเลยนะ แต่ก็อาจจะหาไม่เจอก็ได้นะครับ แล้วคนที่มาที่นี่นะครับ ถ้าเป็นผู้สูงอายุนะ ก็จะมีกระเช้าคอยบริการด้วยนะครับ ส่วนค่าบริการแล้วแต่จะให้เลยนะ นี้เรากำลังเดินเข้ามานะครับ ภายใน ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะเข้าไปในถ้ำนะครับ โอ้ทุกคนฝนตกครับ เรามาติดกันอยู่ที่ ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะ แล้วก็เกาะสีชังตอนฝนตกก็ ผมว่ามีกลิ่นอายของความเป็นทะเลแบบ ภาคใต้นะครับ แต่ที่นี่อยู่ภาคกลางนะ
นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมอีกเช่นเคยนะครับ ที่มาไหว้ศาลเจ้าแบบจีนๆ ซึ่งปกติผมจะเข้าแต่วัดไทยนะ ตอนนี้ก็อาจจะดูงงๆนิดๆนะครับ แต่ที่นี่นะครับมีธูปกับเทียนขายนะ ชุดละ สามสิบบาท ซึ่งสามารถไหว้ได้ทุกจุดเลยนะ เพราะธูปที่เขาให้มานะครับ มันสามารถไหว้ได้ทุกจุด แล้วก็หมดพอดีเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ขอเริ่มที่จุดที่เจ็ดก่อนนะครับ ตามแผนภูมิที่เขาให้มาเลยนะ ต่อด้วยเดินเข้าไปข้างในนะครับ ก็จะเจอกับเจ้าพ่อเขาใหญ่นะ ที่นี่ก็จะมีคนมาบนบานศาลกล่าวกันเยอะนะครับ ส่วนผมก็แค่มาสักการะก็พอแล้วล่ะครับ ต่อจากศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับ เดินขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะมาเจอศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจียนะครับ ที่นี่ก็มีกลิ่นอายของความเป็นจีนๆนะ แล้วก็มีการเขียนขอพรด้วยนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับจะมีการแก้ปีชงด้วยนะ สามารถมาอ่านได้ที่ป้ายด้านหน้าได้เลยนะครับ
ชมพูทวีปของพระถังซัมจั๋ง ก็เป็นศิษย์เอกนะ
สำหรับศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ใครที่มาเที่ยวที่เกาะนะ ก็อย่าพลาดเที่ยวที่นี่ด้วยละกันนะครับ
ตอนนี้ครับก็ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลองเดินทางไปที่ ที่พักนะครับ เพื่อเตรียมตัวกลับนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเกาะสีชัง เราจองผิดสัปดาห์ไปหน่อยนะครับ เพราะว่า ปกติเราจะต้องแบบว่ามาแล้วฟ้าทะเลใสน้ำทะเลสะอาดใสนะ แล้วก็ท้องฟ้าแบบ คลีนกว่านี้นะครับ ตอนนี้พายุเข้านะครับ ก็เดี๋ยวกลับไปเก็บของนะครับไป โอ้ย <laughs> ครับ นั่งกระเช้าลงนะ คือแบบกระเช้าแบบแหลมมากนะครับ ทุกคนดูวิว ด้านข้างผมนะครับ นี่การนั่งกระเช้าลงนะครับ มันก็จะเห็นวิวแบบ แบบสวยอ่ะ ผมบอกว่าเกาะสีชังเนี่ยเป็นเกาะที่ น่าสนใจ ที่จะมาพักผ่อนนะครับ ตอนนี้ครับถึงที่พักแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเก็บของนะครับ แล้วก็ไปท่าเรือนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาพี่สาวผมนะครับ ที่โรงแรมเซนทารานะ ก็อยู่ที่พัทยาเหนือนะครับ ก็สำหรับทริปเกาะสีชังนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครติดตามเพจผมนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ
และตอนนี้นะครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของการมาที่เกาะสีชังแล้วนะครับ เราพักที่นี่กันหนึ่งคืนนะ เพราะอีกวันหนึ่งเราจะต้องไปพัทยาเหนือนะครับ พอดีผมนัดพี่สาวไว้ ว่าเราจะไปที่โรงแรมเซนทารามิราจบีชนะ ซึ่งที่นั่นจะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
มีที่ว่าง มีที่ว่างไหมครับ สามคน
มีมีพี่พี่ซื้อต่อเพื่อนหนูไหม
ได้พี่จะขึ้นเลยครับ ซื้อต่อได้ครับ ไม่มีปัญหา ขอไปได้ก็พอ
รอบเที่ยงจ้าเที่ยง
ครับ เดี๋ยวเขาจะขายตั๋วต่อให้ผมครับ
พอพวกเรามาถึงที่ท่าเรือนะครับ ตั๋วก็ได้ขายหมดไปแล้วนะครับ แต่พวกเราโชคดีที่มีคนขายตั๋วต่อ เพราะว่าเพื่อนๆของพวกเขายังมาไม่ถึงกัน
ตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่ท่าเรือเกาะลอยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะออกไปเรียกรถข้างนอกนะครับ ซึ่ง อ่าน่าจะแป๊บหนึ่งนะ อ่าโอเคนะฮะ อ่าคนขับนะครับ
หลังจากที่เราออกจากท่าเรือมานะครับ เราก็มานั่งเรียกรถนะ เราใช้แอปโบนะครับ เรียกรถไปที่พัทยาเหนือ เพื่อเลี่ยงจากการนั่งแท็กซี่แล้วก็โดนโกงมิเตอร์นะครับ จริงๆไม่ได้แอนตี้นะ แต่ข่าวมันแรงจริงๆ ผมก็เลือกวิธีนี้ดูบ้าง เพื่อมันจะสะดวกสบายสำหรับชีวิตผมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่เรานั่งรถต่อเดียว ก็อาจจะทำให้เราประหยัดเวลามากขึ้น หลังจากที่พวกเรานั่งรถมาได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็ถึงที่โรงแรมเซ็นทารามิราจบีชแล้วนะ
อันนี้นะครับก็จะเป็น อ่าสระใหญ่นะ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.